แล้ว costly ในความเข้าใจของเอ็ดนะ costly มันคือราคาแพง แต่ว่าแพงแบบสมราคา แต่ expensive คือราคาแพง แต่ไม่สมราคา
หลังๆมาก็มีหลุดนะกระเป๋าเหี้ยๆก็ออกมาเยอะเพราะว่า เอฟ ซี ที่ส่งแบบมาหลังบ้านก็เยอะเหมือนกันที่แบบส่งตะเข็บมาแล้วคือแบบอันนี้เหรอมึงเทรนมาสองปีอีดอกมึงเมาหรือเปล่ามึงไปกินยาดองมาหรือเปล่าก่อนทีเนี้ยมี
คำพูดของคุณดูมามันก็ไม่ได้ valid ขนาดนั้น เพราะว่าก็มีมีประสบการณ์ตรงเลยว่าเออกระเป๋าที่เราเคยได้มันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เพราะเขาพูดเลยว่าถ้ามันไม่เป๊ะจริงๆ จะไม่ได้มาอยู่จาก store มันแต่มันมีหลายใบมากที่มันไม่ได้เป๊ะ แล้วมันก็หลุดมา store ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ควรเกิดเหตุการณ์กับ Hermes นะ เพราะว่ามัน ruin heritage ไอ้สองร้อยปีอย่างที่เขาพูดอะเราก็เลยถกเถียงกันว่าอะตกลงแล้วมันสมราคาหรือมันแพงอะไรอันนี้คือการทรยศลูกค้าอีกอย่างนึงนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้นะคะสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คนหลายๆคนที่ติดตามช่อง Eddy Voyage สามหกห้า แล้วก็รู้จักช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ก็มาจาก คลิป แหกกีพนักงาน Hermes อะไรเงี้ย ซึ่งนานละเกิดขึ้นนานละหลายปีละอะไรเงี้ย ก็เออเป็นไวรัลเลยทีเดียวอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเข้าใจ nature แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ procedure ของแบรนด์นะ เราก็เข้าใจแหละว่าโอเคมันมันกว่ากว่าที่จะได้กระเป๋า อ่ามาแต่ละใบอย่างเงี้ยมันต้องผ่านอะไรบ้างอะไรเงี้ยอ่าอันนี้อาจจะไม่ต้องเล่าแล้วเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ที่ติดตามเอ็ดมาก็น่าจะรู้แล้วว่าเออเราก็ต้องไปทำความรู้จักต้องไปอ่าเขาเรียกว่านะเข้าไปหา เอส เอ บ่อยๆ ไปซื้อของที่เราชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเพื่อโชว์ว่าเราเป็นเป็นเป็นแบรนด์ loyalty เนาะเป็นคนที่รักในแบรนด์จริงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยากนะแต่มันก็ take time คือวันนี้เอ็ดไปดูเอ็ดได้ดูมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะรายการ sixty minutes นะเขาไปสัมภาษณ์คุณดูมาที่เป็น Creative Art Director ของ Hermes นะครับแล้วก็เขา ให้สัมภาษณ์บนบนบนช่องเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ยคือในวิดีโอเขาก็จะพาชม Faubourg Saint-Honoré นะก็คือเป็นสาขา Flagship Store Hermes เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า สองร้อย ปี เขาเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเอ่อมี heritage อะแล้วก็ มีชื่อเสียงในเรื่องของ craftsmanship มาอันดับหนึ่งเลยนะ ก็คืองานฝีมืออะมันเป็นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดือนที่แล้วนะครับที่เอ็ดไปมาแล้วก็โชคดีได้ใบนี้มานะครับ ก็คือ Hermeskelly ที่เราเคยโดน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนั้นไปเที่ยว ช่วงโควิดอะไรเงี้ย โดนแบบแก๊งอะไรเงี้ย แก๊ง scammer อะโดนขโมยไปบนรถไฟอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเราก็เศร้ามาก แล้วเราก็อ่า Overcome มันใช้เวลาเป็นเดือนอยู่นะ แต่เราก็แบบโอเคเอ่อ good thing will happen อะไรเงี้ย sooner or later come in a better way แล้วก็เราได้มาในในเออ ในราคาที่แบบไม่ต้องพ่วง แล้วก็ไม่ต้องรอ wish list เลย What the fuck? What the fuck? ก็คือสาขาฟาบวกที่เขาที่คุณดูมาโชว์ในในรายการ ก็เป็นสาขาที่สาขาแรกพิธีกรที่เป็นผู้หญิงในในวิดีโอนะยังบอกเลยว่าเหมือนเข้าไปไปไปชมพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ลูฟของของกระเป๋าอะไรเงี้ย Hermes ว่าโอ้ยมีแต่ใบที่แบบว่าจึ้งๆอะไรประมาณเนี้ยที่เขามีการสัมภาษณ์คุณคุณอ่าดูมาสด้วยก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทายาทรุ่นที่ เจ็ด ที่ตอนนี้เขา ดูแลเรื่องของ Artistic Director การได้มาซึ่ง quota bag quota bag เนี้ย ตอนนี้หลักๆจะมีอยู่แค่ สามใบนะก็คือมี Birkin มี Kelly แล้วก็มี Constance เราจะลงรูปไว้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่ากระเป๋า Hermes อ่ะส่วนมากก็คือเอจะเก็บไว้ในที่ปลอดภัยไม่ไม่ค่อยเก็บไว้ที่บ้าน เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่อันตรายเนาะในเยอรมันอะไรเงี้ยก็แบบเออก็ต้องต้องแยกเก็บอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่เดินเข้าไปอยู่สมมุติมีกระเป๋าเงี้ยใบแล้วตอนนี้ใบละประมาณ หมื่นเก้าพัน กว่ายูโรใช่ไหม อ่าประมาณ สามแสน กว่า ถ้าเรามีเงิน สามแสน เราอยากได้กระเป๋าเนี้ยซื้อได้ไหม ถ้าอยากซื้อจาก store ซื้อไม่ได้ก็คือต้องเข้าไปอย่างที่เราบอกนะ ไปทำความสัมพันธ์ไปซื้อพวกอาจจะเป็นพวกแหวนจิวเวลรี่อ่าผ้าพันคอ แก้วกาแฟ อะไรก็แล้วแต่ homeware ready to wear jewelry อ่า makeup whatsoever ที่เกี่ยวกับแบรนด์อะให้เขาแบบจำเราได้ในระดับระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยค่อยค่อยขอว่า เอ้ยขอขอ put my name on wish list ได้ไหมอะไรเงี้ย เป็นลูกค้าใหม่ตอนนี้ก็ไม่ยากนะ คือมันมันเป็น business อะ in the end ก็คือ money talk อะถ้า you มีเงินเข้าไป you ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว F เดี๋ยว เอส เอ เขาเขา offer เอง เพราะว่าทุกคน เอส เอ เขาก็โดน train หมดอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราในฐานะลูกค้าเราไปซื้อโซฟาเราซื้อหมอน เพื่อให้ได้ offer ผ้าห่ม ไม่ใช่เราซื้อของหีแตดพวกเนี้ยอะไรก็แล้วแต่เงี้ยโชคดีที่เราเป็นคนชอบ ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นของ Hermes ด้วยไง เราก็เลย I can deal with it เราชอบรองเท้า เราชอบ tableware เราชอบ jewelry เราชอบเราไม่เราเป็นคนไม่ได้สามารถ afford ได้ทุกอย่างนะ แต่เราชอบผลิตภัณฑ์ Hermes ส่วนมาก เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่กับแบรนด์เนี้ยได้นาน เพราะเรารู้สึกว่าเราซื้อมาเราก็ได้ใช้ มันก็เข้ากับไลฟ์สไตล์เรา แต่หลาย ๆ คนที่ อาจจะแบบฉันไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับ Hermes เลย มันแก่ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเสื้อผ้าของ Hermes เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วนะ มันมันค่อนข้างมีอายุอะไรอย่างเงี้ย ก็หลาย ๆ คนก็เลือกไปไปซื้อตลาด resale อ่าในช่วงโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่อ่ ราคา Hermes อะค่อนข้างพุ่งมากเลย สมมติว่า you ซื้อ you ซื้อ mini Kelly let's say นะ ราคา หก สี่ ยี่ประมาณ สองแสนต้นสมสมมตินะ you ซื้อจากช็อป ราคามันเคยขึ้นไปถึงในตลาด resale นะ เกินล้านก็ก็ก็ไปไกลมาก แต่ตอนนี้ตกลงมาเยอะมากละ เหลือประมาณ เจ็ด กว่า ก็ก็ถือว่ายังสูงอยู่ดี ratio มันก็ประมาณแบบเกือบ สาม เท่าอ่ะ มันมีผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอะไรในโลกที่แบบว่า you ไปซื้อมาแล้ว you ขายไปต่อได้ในราคา double หรือ triple อ่ะ มันไม่มีเข้าใจบ้านในโลก เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกใจเลยว่าการการได้มาซึ่งกระเป๋า quota bag ของ Hermes เป็นอะไรที่ยาก เพราะว่า หนึ่ง เราก็ต้องมีใช้เวลา คือในในคลิปอย่างเงี้ยคุณดูมาเขาพูดเลยว่า เราไม่ได้มีmarketing เราไม่ได้มีเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เราแค่ผลิตไม่ทัน demand ของผู้ต้องการเท่านั้นเอง
It'll come back to you. Uh, it takes a long time. Eventually, it's gonna happen.
อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณวิจารณญาณของของแต่ละคนนะ เอ็ดเชื่อว่าเขาเขาเขา pay attention ในเรื่องของการทำกระเป๋าจริงๆ อย่าง
And here is a stitch.
Dumas learned to saddle stitch as a boy upstairs at the Faubourg.
Not too much tension, a little.
กระเป๋า Kelly อย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งกระเป๋าของ Hermes อ่าผ้าพันคอ Hermes มันจะเป็นงานทำมือทั้งใบเลย อย่างเขาบอกว่าไอ้ตัว handle เนี้ยใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการทำแล้วก็เป็นงานเย็บ you คิดดูดิถ้าคนที่ไม่ได้มีฝีมือ คือพนักงานที่เย็บกระเป๋าของ Hermes อะไม่ใช่ว่า you เข้าไป you สอบเป็นพนักงาน Hermes ตอนสอบอะ you ก็ต้องแบบค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งพอเข้าไปปุ๊บ มันจะมี savoir-faire เขาเปิดโรงงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะเปิดโรงงานใหม่ซึ่งใหญ่มากแล้วก็train พวกพวก artist เนี่ยให้เย็บกระเป๋า ใช้เวลา train อะไม่ต่ำกว่า สอง ปีถึงจะเย็บกระเป๋าพวกเนี้ยได้ you คิดดูดิ train สองปี แล้วก็ถ้าคนที่เย็บไม่ไม่เก่งจริงๆอะไอพวก stitch พวกเนี้ยอย่างสีเนี้ยก็คือสี Go on Go ของ Hermes ที่นะมันเป็นสีคอนยักซึ่งเป็นสี Heritage ของ Hermes เอ่อแล้วด้ายของสีโกมันต้องเป็นสี มันต้องเป็นสีขาวเท่านั้น เนี่ยเห็นป่ะ ถ้า you เย็บ ถ้าฝีมือ you ไม่ดีจริงอะด้ายไอ้รอยฝีเข็มมันจะเหี้ยมาก ในบทสัมภาษณ์เนี้ยคุณดูมาเขาบอกว่าเขาจะไม่ compromise ในเรื่องเวลา แล้วก็เรื่อง cost ต้นทุนเลยว่าของที่เขาต้องใช้อ่ะมันต้องเป็นของที่ดีที่สุด แล้วเขาก็เราชอบประโยคหนึ่งที่ที่เขาพูดระหว่างคำว่า costly กับ expensive แล้วแล้วพิธีกรเขาก็ถามว่ามันต่างกันไง what the difference?
Always heard that uh, Hermes is very costly. It's not expensive, it's costly.
What's the difference?
The cost is the actual uh, price of making an object properly with the required level of attention so that you have an object of quality. Expensive is a product which is not delivering what it's supposed to deliver, but you've paid quite a large amount of money for it, and then it betrays you. That's expensive.
จริงๆละ costly ในความเข้าใจของเอ็ดนะ costly มันคือราคาแพง แต่ว่าแพงแบบสมราคา แต่ expensive คือราคาแพง แต่ไม่สมราคาในความแปลตรงๆของเราเลยนะง่ายๆ แต่คุณดูมาเขาก็อธิบายว่ามันสมราคาเพราะว่าไอ้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันคือมันคือราคาต้นทุนที่เราจ่ายไปกับการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งที่ผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานของมันที่ ต้องการความปราณีต ความบรรจง ความดูแลเอาใจใส่ attention need level of attention so you have object of the quality เพื่อที่จะได้สินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แต่ expensive ก็คือคำว่าแพงอ่ะแปลง่ายๆ มันคือ uh, product that not deliver what it should be deliver and you pay quite a lot amount of money on it and it betray you คือแปลง่ายๆก็คือมันแพงเพราะว่าไอตัวสินค้าเนี้ยมันไม่ได้ส่งต่อความคาดหวังที่เราที่ลูกค้าคาดหวังอะพูดแปลง่ายๆเนาะแล้วก็ you pay you you จ่ายในราคาที่มันสูงมาก แล้ววันหนึ่งอ่ะมันทรยศคุณคำว่าทรยศเนี้ยจากความเข้าใจของเอ็ดนะเอ็ดแปลมันมีนัยยะนะ เรารู้สึกว่ามันทรยศในแง่ของอ่ะ let's say Chanel อย่างเงี้ย ตอนนี้ราคาแพงกว่า Hermes ละ Classic Flap you ซื้อในราคาที่แพงมาก อ่า quality ของ Chanel Bag ตั้งแต่หลังจากโควิดปีตั้งแต่โควิดหลังๆมาเลย มันเหี้ยมาก คือเราเข้าไปดูในช็อปเรายังตกใจเลยหลายๆวิดีโอที่เราทำไปหลังๆ เอฟ ซี จะบอกว่า เอ้ยทำไมเอ็ดไม่เข้าช็อป Chanel อะไรเงี้ย เอ็ดก็แบบมันมันคือไอเราไม่สามารถ afford สินค้าราคานี้ในคุณภาพนี้ได้แล้วอีกต่อไป เพราะเราเราพูดมาต่อตลอดนะว่าเราเป็นคนพนักงานทำงานรายเดือนปกติเลยที่แบบชอบในสินค้า luxury เราไม่สามารถ afford แบบไม่สามารถมีเงินถุงเงินถังไปจ่ายของที่มันแบบไม่ไม่ได้แบบ well made ขนาดนั้นอะแล้วราคามันสูงแต่คุณภาพมันต่ำอะไรเงี้ยเราเราไม่สามารถไอ้นี้ได้เราก็เลยแบบเรารู้สึกว่าในกลุ่มที่เรามีกระเป๋า Chanel ที่เรามีในในสมัยก่อนที่เราซื้อมาเรา happy กับคุณภาพในสมัยนั้นละราคานะตอนนั้นแต่ตอนเนี้ยคือมันมันมันสินค้า Chanel หลังๆมาเรารู้สึกว่าเขาซื้อมาแล้วเขาก็ทรยศในในแง่ของเรื่องคุณภาพ เราก็เลยไม่ซื้ออีกต่อไปแล้วแม้ว่า ดีไซน์อ่ะมันจะออกมาแบบสวย มันจะแบบอย่าง Chanel Kelly เอ็ดอยากได้มากเลยนะ แต่เรารู้สึกว่ามันมัน expensive เออ มันไม่ใช่ costly มันไม่สมราคา พูดง่ายๆ เพราะว่าจริง ๆ มันสวยนะ แต่ราคามันแพงกว่าคุณภาพ แล้วก็สิ่งที่เราได้รับ แล้วมันก็ไม่ได้ hold value ด้วยปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อ ปัจจัยที่ สอง ของการทรยศลูกค้า มันมีหลายแบรนด์ที่มันมีเซลล์ไง อันนี้คือการทรยศลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะ อย่างหลาย ๆ แบรนด์เลยที่เป็นแบรนด์ High End Luxury อย่างเงี้ย อยู่ไปซื้อเดือนนี้อีก สอง เดือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เอ็ดก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือการทรยศลูกค้าอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำที่คุณดูมาบอกอันเนี้ยมันค่อนข้างมันค่อนข้าง valid นะว่าแบบ เออ มันแพงเพราะว่ามันทรยศคุณอะการเซลล์มันก็เป็นการทรยศลูกค้าเนาะเพราะว่า you จะรู้สึกไงอะถ้าวันหนึ่ง you ซื้อกระเป๋าใบละพันอีก สอง เดือนราคามันเหลือแบบ ห้าร้อยอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องแบบเสีย self เข้าใจป่ะว่าคุณทำไมไม่ลดต้นทุนลด cost แล้วก็แบบเหมือนเร่งการผลิตล่ะ แล้วมิสเตอร์บลูมาก็บอกจะเร่งเพื่อถ้า you เร่งเร่งเร่งการผลิตแล้วแล้ว devalue heritage สองร้อย ปี heritage ก็คือแบบถ้าถ้าคุณเร่งการผลิตและคุณทำลายชื่อเสียงที่สะสมมาทั้ง สองร้อย ปีอ่ะคุณว่ามันคุ้มเหรอ แต่อันเนี้ยเอ็ดก็งิดงิดนิดนึงนะ เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ตรงนะ อย่างปีที่แล้วเคยทำวิดีโอหนึ่งที่ได้กระเป๋า Constance มาสีโก สีเนี้ยแหละ gold on gold แล้วงานคุณภาพมันไม่ได้ตะละเอ่อตะเข็บเบี้ยวมาก แล้วก็ไอ้ flap อะหักเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกอันเนี้ยก็เหมือนเป็นการทรยศลูกค้า อันนี้ไม่ costly นะ อันนี้ expensive เราก็เลยเอากระเป๋ากลับไปที่ช็อป แล้วก็ใช้เวลาอีก หก เดือนในการรอคอย เขาก็ทำใบใหม่มาให้เราอะไรเงี้ย แต่ว่า after sale ของ Hermes อะเราต้องชมว่ามันดีจริงๆ แต่เรารู้สึกว่าหลังๆมาก็มีหลุดนะ กระเป๋าเหี้ยๆก็ออกมาเยอะ เพราะว่า เอฟ ซี ที่ส่งแบบมาหลังบ้านก็เยอะเหมือนกันที่แบบส่งตะเข็บมาแล้วคือแบบอันนี้เหรอมึง train มา สอง ปีอีดอกมึงเมาหรือเปล่ามึงไปกินยาดองมาหรือเปล่าก่อนทีเนี้ยมีมันมันคำพูดของคุณดูมามันก็ไม่ได้ valid ขนาดนั้น เพราะว่าเรามีหลักฐานที่แล้วก็มีมีประสบการณ์ตรงเลยว่าเออกระเป๋าที่เราเคยได้มันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เพราะเขาพูดเลยว่าถ้ามันไม่เป๊ะจริงๆ จะไม่ได้มาอยู่จาก store มันแต่มันมีหลายใบมากที่มันไม่ได้เป๊ะ แล้วมันก็หลุดมา store ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ควรเกิดเหตุการณ์กับ Hermes นะ เพราะว่ามัน ruin heritage ไอ้สองร้อยปีอย่างที่เขาพูดอะเราก็เลยว่าอัน อยากจะส่งรูปอันนั้นไปให้คุณดูมาดูจังเลย แล้วอันนี้คืออะไรคะอะไรเงี้ย คือเข้าใจว่ามันเอ๊ะมันพูดได้อะไรเงี้ย อ่า เราก็ไปอ่านคอมเมนต์ อ่า คนที่ดูคอมเมนต์การพูดของดูมา มันก็จะมีแตกเป็นเป็นสองเป็นสองประเภทเนาะ เราชอบคอมเมนต์หนึ่งมากว่า it's only costly when quality and brand are equal but it seems brand is more virtual virtual ก็คือหมายถึงว่ามันมันจะสมราคาก็ต่อเมื่อในเรื่องของ quality แล้วก็แล้วก็เอ่อ แบรนด์ในเรื่องของชื่อเสียงอะของแบรนด์อะมันมันมันเท่าเทียมกัน แต่ว่า มันเห็นได้ชัดว่า แบรนด์มาก่อนอะคือแบรนด์มันแบรนด์มันตะโกนมาก่อนอะมันมันก็เลยหลาย ๆ คนก็เลยรู้สึกว่ามันมันยังจริงยังไงมันก็แพงอยู่ดีอะมันก็ไม่ได้สมราคา หลาย ๆ คนอย่างเอ็ดคุยกับสามีสามีก็บอกว่าเขา agree นะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า อ่าแฟนเอ็ดอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบเยอรมันเยอรมันคือเป็นอะไรที่แบบคุณภาพไม่แบรนด์ไม่ตะโกนไม่อะไรเลย แต่เขารู้สึกว่าเอ้ยกระเป๋า Hermes มันมันหนึ่งมัน hold value สองถ้าสมมุติจะเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาไปขายอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่เสียเงินที่เราลงทุนไปกลับได้กำไรอีกอะไรเงี้ยแล้วคุณภาพ เรื่องของ heritage เรื่องของอะไรองค์รวม สองร้อย ปีประวัติศาสตร์ยาวนานของแบรนด์เรื่องของอะไรกลิ่นหนัง แล้วก็อะไรเงี้ยคือเขาเขาบอกว่าเออเขา agree เขาก็รู้สึกว่าอ่าสิ่งที่คุณดูมาพูดอะมัน valid แต่ว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่ามันไม่ valid อย่างเอสถามแฟนอีกคนนึง แฟนอีกคนนึงก็บอกว่า bullshit นะ <laughs> แบบ bullshit สิ่งที่เราที่เขาพูดมันก็ไม่ได้ costly เพราะว่าอย่างอ่ะอ่ารองเท้า cheap ที่เอสซื้อมาเงี้ยมันกัดขาเอสแบบเลือดออกแบบแผลเวอะเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า you ลองส่งรูปไปให้คุณดูมาดูสิว่ามัน costly หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมันก็มีหลายเสียงเนาะมันเป็นมันเป็นเสียงที่แบบ มาถกเถียงกันว่าอะตกลงแล้วมันสมราคาหรือมันแพงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนอะ beauty is in the eye of the beholder นะก็ส่วนเราส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบกระเป๋ามากเราเป็นคนที่ชอบงานฝีมือมากเราไม่ได้เป็นคนเก็บรูปรูปภาพแวนโกะหลายหลายหลายคนอาจจะเก็บสะสมวาดภาพ painting หลายคนอาจจะเก็บสะสมอย่างแฟนสามีเอ็นอย่างเงี้ยก็สะสมพวกโมเดลเรเวลของคนเยอรมันสะสมเยอะมาก เราเป็นคนชอบกระเป๋า เราสะสมกระเป๋าตัวท็อปของเราก็ Hermes ถ้าถามเอ็ดว่ามันมัน expensive ไหมเอ็ดว่ามัน costly มันไม่มันสำหรับเอ็ดนะเอ็ดรู้สึกว่ามัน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  good value for for money ของเอ็ดนะ เพราะว่าเอ็ดรู้สึกว่าเขาไม่เคยทรยศเขาอาจจะ เคยทรยศเราก็ตอนที่บอกว่ามันผลิตมาแล้วคุณภาพมันไม่ดี แต่เราพอเอากลับไปเขาก็แก้เกมได้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าสำหรับเรานะมัน costly หลายๆคนก็ว่าแพงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันอะไรเงี้ยแต่ก่อนตำนานมันไม่ได้เป็นกล่องส้มอย่างนี้นะ มันเป็น packaging สีเบจแต่ว่าที่เขาเปลี่ยนเป็นกล่องส้มเพราะว่าในปี หนึ่งเก้าสี่หก ก็คือระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะ หาเรื่องการขนส่งแล้วก็เรื่อง stock production เพราะว่ามันระหว่างสงครามเนาะก็เรื่องการค้าขายธุรกิจก็คือพังพินาศอะไรเงี้ยแล้วทาง Creative Director ของ Hermes เนี้ยก็ อยากได้สต็อกในการทำ packaging อะไรเงี้ยก็บอกว่าในร้านสต็อกก็บอกว่าฉันไม่มีอะไรที่เป็นสีเบจเลย packaging กระดาษที่เป็นสีสีเบจอะมันมันมันโซเอาหมด แต่สีที่คนเขาไม่เอากันเลย ไม่ซื้อกันเลยอะก็คือมีสีเดียวที่เหลืออยู่ก็คือสีส้ม สีส้มที่แบบ ugly ugly ตะโกนตะโกนอย่างเงี้ย ก็กลายเป็น Signature Heritage ของแบรนด์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก เลย เขาเรียกว่า Serendipity ก็เหมือนการค้นพบบางสิ่งที่มันจึ้งที่มันปังด้วยความบังเอิญอะไรเงี้ย ก็กลายมาเป็นประวัติของกล่องส้มถุงส้มในปัจจุบันนี้ ก็ในคลิปเป็นคลิปที่สนุกนะ ดูสำหรับคนที่ชอบ Hermes อย่างเราเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน entertaining ดีเราก็ชอบอะไรเงี้ย ก็ใครชอบวิดีโอ <laughs> เป็นคลิปยาวๆเลยเมาส์ยาวๆเลยนะ เกี่ยวกับแบรนด์ Hermes แล้วก็ความคุ้มค่าคุ้มราคาของแบรนด์ Hermes เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่าสมราคาหรือไม่สมราคายังไงคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ ก็ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าสิ้นเดือนมกราคมกุมภามีนาจะอยู่เมืองไทย ถ้าใครมองหาอินฟลูเอนเซอร์สาวสวย อยากใช้นานติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ช่อง เอสมีการ เปิด Membership แล้วก็จะมี Perk Level เนาะ ก็ Membership จะมีอภิสิทธิ์ในในการได้ชมวิดีโอก่อน ก่อน viewer ท่านอื่นอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะ อยากแบบเออสนับสนุนช่องจริงๆ ชอบเอ็ดดี้จริงๆนะก็ เลือกเอาตามที่วันเลยว่า เอ้ย เราจ่ายได้ประมาณไหน อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ไม่บังคับนะ แค่ทุกคือทุกคนอ่ะได้ดูวิดีโอเหมือนกันแหละ แต่ว่าแค่แบบ Membership จะได้ดูก่อนแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็อาจจะมีแบบว่าวันไหนเอ็ดว่างอะไรเงี้ย ก็จะมาทำ live chat อะไรเงี้ย จะมามาแชทกันพูดคุยกัน แต่ว่าจะเปิดให้สำหรับคนที่เป็น Member เท่านั้นอะไรเงี้ยนะ ก็เมนมาคุยกันข้างล่างได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สนับสนุนช่องได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ